สวัสดีครับ ผมนายประสพโชค ปัญจรักษ์ ม ห้าทับห้า เลขที่หนึ่ง วันนี้ผมจะมาพูดถึงการแบ่งประเภทของศาสนานะครับ การแบ่งข้อที่หนึ่งนะครับ คือแบ่งตามลักษณะของศาสนานะครับ ข้อที่หนึ่งครับผม คือเอกเทวนิยม จะเชื่อในพระเจ้าองค์เดียว เช่น ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาโซโรอัสเตอร์ ศาสนาซิกข์ และศาสนาเต๋าครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ คือพหุเทวนิยม จะเชื่อในพระเจ้าหลายองค์นะครับ คือศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาชินโต และศาสนาขงจื๊อครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับ คือสัมผัสทเทวนิยมนะครับ คือศาสนาที่เชื่อว่าพระเจ้าสถิตอยู่ในทุกหนทุกแห่งนะครับผม ต่อไปข้อที่สี่ครับ คืออเทวนิยม จะไม่เชื่อว่ามีพระเจ้าอยู่หรือไม่นับถือพระเจ้านะครับผม ต่อไปการแบ่งประเภทข้อที่สองนะครับผม คือแบ่งตามสภาพการในปัจจุบันนะครับผม ข้อที่หนึ่งนะครับ คือศาสนาที่ตายไปแล้ว หมายถึงศาสนาที่มีผู้นับถือในอดีตนะครับผม แต่ปัจจุบันไม่มีใครนับถือแล้ว หรือดำรงไว้แค่ชื่อนะครับผม ที่มีอยู่ในประวัติศาสตร์ เช่น ศาสนาอียิปต์โบราณ ศาสนาของเผ่าบาโบบิโลเนียน ศาสนาของกรีกโบราณนะครับผม ต่อไป ข้อที่สองนะครับผม คือศาสนาที่ยังมีชีวิตอยู่ คือศาสนาที่ยังมีผู้นับถือในปัจจุบันนะครับผม เช่น ศาสนาพุทธนะครับผม และศาสนาอิสลาม ต่อไปการแบ่งประเภทที่สามนะครับผม คือการแบ่งตามลำดับวิวัฒนาการของศาสนานะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับผม คือศาสนาธรรมชาติ คือศาสนาที่นับถือธรรมชาติ ที่มีความรู้สึกว่าในธรรมชาตินะครับผม มีวิญญาณ มีวิญญาณสิงอยู่นะครับผม เช่น สิงอยู่ในแม่น้ำ ภูเขาหรือป่าไม้นะครับผม จึงแสดงความเคารพนับถือโดยการเซ่นสรวงสังเวยเป็นต้นนะครับ ข้อที่สองนะครับผม คือศาสนาองค์กร ศาสนาประเภทนี้มีวิวัฒนาการมาโดยลำดับนะครับผม โดยมีการจัดรูปแบบ มีการควบคุมเป็นระบบ จนถึงกับก่อตั้งในรูปแบบสถาบันนะครับผม อาจจะเรียกว่าศาสนาทางสังคมนะครับ ซึ่งมีการจัดระบบความเชื่อตอบสนองสังคมนะครับผม โดยคำนึงถึงความเหมาะสมแก่สภาวะของแต่ละสังคมเป็นหลักครับผม และก่อรูปเป็นสถาบันทางศาสนาขึ้นนะครับผม เป็นเหตุให้ศาสนาประเภทนี้นะครับผมมีระบบและรูปแบบของเป็นของตัวเองนะครับ มีความมั่นคงถาวรในสังคมสืบมาครับผม เช่น ศาสนายิว ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาพุทธเป็นต้นนะครับ ต่อไปการแบ่งประเภท ข้อที่สามนะครับผม คือแบ่งตามประเภทของผู้นับถือนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับผม คือศาสนาเผ่า คือศาสนาของคนในเผ่าใดเผ่าหนึ่งนะครับ เป็นความเชื่อของกลุ่มชนในเผ่า เช่น ศาสนาคนของคนโบราณเผ่าต่างๆ ซึ่งได้พัฒนาขึ้นเป็นศาสนาชาตินะครับผม เช่น ศาสนาเชน และศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับผม คือการนับถือกันเฉพาะในประเทศอินเดียเป็นส่วนใหญ่ ส่วนศาสนาโซโรอัสเตอร์นะครับผม นับถือเฉพาะในหมู่ชนเผ่าเปอร์เซีย ศาสนายูดาห์นะครับผม หรือศาสนายิว นับถือกันเฉพาะในประเทศอิสราเอลนะครับผม หรือหมู่หมู่ชาวยิว แล้วก็ศาสนาชินโตนะครับ จะนับถือเฉพาะในหมู่ชาวญี่ปุ่น และศาสนาขงจื๊อนะครับผม จะนับถือเฉพาะในหมู่ชาวจีนนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับผม คือศาสนาโลก เป็นศาสนาที่มีผู้นับถือกระจายอยู่ทั่วโลกนะครับผม ไม่จำกัดอยู่เฉพาะกลุ่มบุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ เช่น ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลามนะครับผม ซึ่งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าศาสนาสากลนั่นเองนะครับ และข้อที่สามนะครับผม คือศาสนานิกาย เป็นศาสนาที่เกิดจากศาสนาใหญ่ หรือนิกายย่อยของศาสนาสากล ซึ่งเกิดขึ้นจากสาเหตุความกดดันทางสังคมนะครับผม เช่น การเหยียดสีผิวสิทธิทางกฎหมายนะครับ ความไม่เท่าเทียมกัน กลุ่มบุคคลที่เสียเปรียบทางสังคมจึงหาทางแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับผม และธำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมของตน จึงฟื้นฟูลัทธิศาสนาระบบทางสังคมของตน ให้เป็นของตัวเองขึ้นมาใหม่นะครับ โดยรวบรวมผู้คนที่เห็นด้วยทำการเผยแพร่ศาสนาและวัฒนธรรมของตนในต่างแดน เช่น กลุ่มชาวพุทธนะครับผม ในประเทศอินโดนีเซียนะครับ กลุ่มมุสลิมดำในอเมริกา กลุ่มโซโรอัสเตอร์ในอินเดีย กลุ่มฮินดูในแอฟริกาใต้ เป็นต้นนะครับ โดยอาศัยโดยอาศัยศาสนาเป็นพลังชี้ชี้นำครับผม แล้วผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ